กันกราว น่ารักเอ้ยขอบคุณค่ะเค้กไข่นอกทำสวยจังเดี๋ยวตามแม่ก่อนนะ
ช้างน่ากินมากเลย
ขอบพระคุณมาลัยจากคุณแม่พาออนด้วยค่ะ
เฮ้ยเหมือนช้างที่เป็นช้าง แต่ที่ มันเหมือนช็อกโกแลตเลยแต่ที่จริงมันไม่ใช่ช็อกโกแลต
เป่าเค้ก
บอกว่าห้ามเน้นค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาดามมากับแฟนนะคะ แล้วก็คุณลูกชายน่ารักนะคะคุณแม่
ไหนใครอันนั้น ใครมีไฟแช็ก
ลูกชายน่ารักมากเลยนะคะ คุณแม่ เดี๋ยวเราเดินไปตาม มาเลย สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ แม่ปาเน้นๆถ่ายแม่ค้าเด้อไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวโดนดุแม่ เดี๋ยวโดนดุ เดี๋ยวโดนดุ
ถ่ายมาดามด้วยจะถ่ายไหมคะ
ค่ะค่ะ
ถ่ายไหมคะถ่ายมาดาม
<laughs> แม่ปาบอกว่าให้เน้นๆนะคะ บอกว่าไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ไปปอดุเอานะแม่ <laughs> เน้นมาดามนะคะ ตอนนี้ ถ้าบุบอกตาตี แม่ค้าไม่รู้ สวัสดีแม่แม่พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มา happy birthday กันเกากันนะคะ กับมาดามนะคะ กันเกาน่ารักมากแม่แม่เขียวมาแต่ไกลเลย น่ารักมาก Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday. อย่าวีเดอร์กาว Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
To you. เอ้กันเก้า กันเก้า พันล้านก็มานะแม่แม่ เย้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง Happy Birthday เด็กดีนะกันเก้าแข็งแรง ใช่ค่ะ คุณปู่ก็มาหนูเล็กก็มานะคะ พันล้านก็มาค่ะ แม่แม่ <laughs> ค่ะอุ้ยน่ารักมาก สวัสดีนะคะ วันนี้งานวันเกิดน้องกันเก้านะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ อาหารช้างด้วยนะคะ อาหารช้างราคาส่งด้วยนะคะ อันนี้ลูกชายมาดามนะคะ น่ารักมากค่ะ น้องน่ารักมาก ระวังเด้อค่ะ คุณแม่ น่ารักมาก อันนี้คุณปู่นะคะ อันนี้หนูเล็ก แล้วก็ ล้านน่ารักน่ารักเนอะ
ต่อไปเป็นมาไร
Elephant เป็นมาลัยนะคะ แม่แม่ มาลัยให้กันเก่าได้นะคะ
มาจาก แม่แนนพ่อเจ
จากแม่แนนพ่อเจค่ะ
จากแม่แนนพ่อเจ 3,000 คะแนนค่ะ
3,000 เย้ 3,000 คะแนนสี่ยอดกุมารก็มา
ยายจะมอบแต่ยายไปใกล้ได้ไหม
ใช่ค่ะแม่ลีฟ
ยายถ่ายคลิปก่อน ยายเรา
แม่แม่เพิ่มคะแนนให้กันเก่าได้นะ
ยายหันหน้ามายาย กราบขอบคุณมาลัยนะคะจากแม่แนนพ่อเจ 3,000 คะแนนค่ะ
เย้
ขอบพระคุณมาลัยจากแม่แนนพ่อเจนะคะขอบพระคุณค่ะ ท่านไหนจะมอบอะไรเพิ่มเติมนะคะต่อไปจากคุณแม่ พาออน
แม่พาออน
500 คะแนน
500คะแนนกันเกา500จากแม่ฟ้าลุง
คุณแม่อาคนนี้ของคุณแม่พาออน เดี๋ยวนะคะมัมพาออน
เย่เย่
500นะคะ จากคุณแม่พาออน500คะแนนค่ะ
เย
กราบขอบคุณมาลัยจากคุณแม่พาออ่น500คะแนนค่ะ มีท่านไหนอีกนะ
ของแม่ฟ้าลุงค่ะแม่ 500 คะแนน
คุณแม่ฟ้ารุ่ง
แม่แม่ท่านอื่นเพิ่มเติมได้นะคะมอบคะแนนให้น้องได้นะคะ
500
วันนี้วันเกิดกันเกานะคะคุณแม่
กราบขอบคุณคุณแม่ฟ้ารุ่งค่ะมาลัย500คะแนนให้บอสเราค่ะ
เย้
คุณแม่ฟ้ารุ่งค่ะ ท่านไหนจะเพิ่มเติมอีกนะคะ
ท่านใดจะเพิ่มเติมได้นะคะ
ต่อไปเดี๋ ยวจากมาดามพริก
จากมาดามค่ะเย้ เป็นซองแดงเลยนะคะ
มาลัยจากมาดามพริกอีกนะคะ1 ซองโอ้โห
โอ้โห ขอบคุณมากค่ะ
มาดามพริกค่ะ เหลือของเราเดี๋ยวนะคะ รอคะแนนก่อนนะคะจากร้าน 1,000 คะแนนนะคะรอก่อนจะกดตังค์ยังไม่มา
ปู่ก็มีนะคะเพิ่มเติมได้นะคะ
เราท่านไหนจะเพิ่มเติมได้นะคะเพิ่มเติมได้ค่ะ เพิ่มเติมได้ค่ะ
แม่แม่เพิ่มเติมให้คุณยายได้นะคะให้กันเกาได้นะคะหรือเป็นน้องช้างเชือกอื่นก็ได้ค่ะนี่ค่ะ อุ้ยลมหนาวมากแม่แม่ <laughs> ลมแรงมาก
ได้
แม่แม่
อันนี้จากร้านของเรา1,000 คะแนน
1,000 คะแนนนี่อันนี้จากร้านแม่ปอปอนะคะ
อันนี้จากร้านของเราให้บอส1,000 คะแนนค่ะ ท่านไหนจะเพิ่มเติมได้นะคะ
แม่แม่เพิ่มเติมได้นะคะ
เพิ่มเติมได้นะคะแม่
แม่แม่เพิ่มเติมคะแนนให้น้องได้นะคะวันเกิดกันเกาค่ะ ฝากแม่แม่กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ ยอดกุมารก็มานะคะ หนูเล็กก็มาค่ะคุณปู่ก็มาค่ะ วันนี้มางานวันเกิดกันเกานะคะคุณพ่อคุณแม่มาดามก็มาค่ะกับลูกชายกับ แฟนของมาดามนะคะ
ไปในมา
แม่แม่เพิ่มเติมให้น้องได้นะคะคุณแม่ท่านใดอยากให้คะแนนน้องเสียดายฝนฝนเนาะใช่ค่ะคุณแม่ฝนฝนน่าเสียดายมาก
จะได้ฝนโอ้
เสียดายฝนนะแม่
แม่ เขาจะมาขี่ช้างด้วยจะมาขี่น้ำฝน
ใช่ หนูยังเสียดายเลยพ่อเขายิ่งอยากมาร้านแม่
ไอ้บอกว่าแม่ไปเลยไปอย่างงี้
พันล้านมาแล้วใช่ค่ะแม่แนนมาแล้วค่ะ
ออกจากการช้างไง
มาแล้วค่ะ แม่แม่เพิ่มเติมคะแนนให้น้องๆได้นะคะ เดี๋ยวมาดามก็ไปเยี่ยมฝนค่ะคุณแม่
พรุ่งนี้ไปหาตอนแรกแกจะไปวันแกว่าจะไปวันนี้แต่ป้าแกไปพรุ่งนี้ดีกว่าเวลามันเยอะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เพราะว่าจะต้องรีบเข้าไปเมืองก่อน พรุ่งนี้ไปหาไปเยี่ยมน้ำฝน
เออกันเกิดสุดท้าย ฮะ โอ้วันลุมพินี วันลุมพินีมวยไทยวันลุมพินี
เพิ่มเติมได้นะคะแม่แม่
เพิ่มเติมผลไม้ได้นะคะแม่แม
เพิ่มเติมมาอะไรให้บอร์ดได้ค่ะวันนี้มาทั้งหมด5
่
เชือกนะคะมาร่วมมันเกิดบอร์ดค่ะ พันล้านเป็นยังไงบ้างดูแลดีๆเด้อ ไอ้กระลอนดูเทได้ดูไหม โรคระบาดเยอะเลยไอ้กระลอนดูเท ได้เช็ค ไม่เป็นไรใช่ไหมดีแล้ว พันล้านมาแล้วค่ะแม่แนนจ๋า มาค่ะเติมมาลัยให้บอสได้ค่ะแม่แม่ บอสเรา
ไอ้ช้างปีนเริ่มช่วงที่รอเนาะ ทางพวกก็เก่งไงทางไอ้นาย ทางพอ ดียัง
เติมผลไม้ให้โต๊ะนี้ได้นะคะโต๊ะนี้
วันนี้ขาเก่งเหมือนกันเลย
ตอนนี้กินหมดแล้วนะแม่
นี่ขาเก่งสุดขาเลย
กินหมดแล้วแม่เติมผลไม้ให้โต๊ะนี้ได้ค่ะ
แม่
โอ้เป็นยังไงวะไม่เข้าใจ
ฮะ ชอบข้าวโพดโอเคข้าวโพด
แต่ทางนี้มาในช้างทองด้วยไง นี่อีแป้งไงไป เยอะแต่ชุดแต่งอะไรมาไหม นี่
ดูขอบตาหนูเล็กเล็กเล็กค่ะคุณแม่
ขาพับไม่ได้เลยเดิน
คุณแม่เพิ่มเติมให้น้องได้นะคะ
ถ้าลมนี่จบ ถ้าลมไม่จบ บอกเลย ทางนี้ถ้าลมไม่จบ
วันนี้วันเกิดกันเกานะคะแม่แม่
แบบง่ายๆเด็ก
จัดแบบง่ายๆเล็กๆนะคะ
ๆปู่ทำไมกินช้าจังเลยปู่โต๊ะนี้หมดแล้ว
<laughs> ตัวนี้หมดแล้วนะแม่แม่เพิ่มเติมผลไม้ได้นะ
หนูเล็กอย่าข้ามโต๊ะหนูเล็กอย่าข้ามโต๊ะลูก
<laughs>
อันหนูเล็ก หนูเล็กวันอีก He very slow. Yeah.